มาม่าราคา800 บาทโคตรอลังการ ก็เป็นมาม่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหมด 54,976 ล้านคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับคลิปนี้ครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายอะไรทั้งสิ้นครับน้องๆเห็นผมพี่ป่ะเนี่ยยังไปเปียกอยู่เลยพอดีว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับแล้วก็เลื่อนดูในแอปสั่งอาหารครับไปดูว่าแบบเอ้ยมีอะไรกินบ้างวะก็คือกูหิวว่ะบังเอิญครับทุกคนผมไปเจอเมนูหนึ่งครับทุกคนเป็นมาม่าครับหลายๆคนพอที่ได้ยินเมนูที่ชื่อมาม่าก็คงคิดว่าราคาแบบ20 บาท50 บาท100 200 300ไม่ใช่ครับทุกคนพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอมาม่าราคา800 บาททุกคนได้ยินไม่ผิดครับทุกคนราคา800 บาทซึ่งพอผมเห็นเนี่ยผมก็แบบมาม่าอะไรวะ800 บาทผมก็เลยตั้งใจที่จะสั่งมาม่านั้นมาดูครับมาเปรียบเทียบครับว่าไอ้มาม่าราคา800 บาทกับมาม่าทั่วไปที่ซองละ6 บาทอ่ะมันต่างกันยังไงซึ่งจากภาพในแอปที่ผมเห็นเนี่ยมาม่าราคา800 บาทเนี่ยมันจะเป็นมาม่าต้มยำนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวสั่งก่อนละกันแล้วหลังจากนั้นผมก็จะลงไปซื้อมาม่าซองละ6 บาทที่เซเว่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้มาม่า6 บาทกับมาม่า800 บาทเนี่ยมันต่างกันยังไงรสชาติต่างกันไหมหรือว่ามันต่างกันแค่วัตถุดิบไอ้มาม่า800เนี่ยจะมีแค่แบบเครื่องเยอะแค่นั้นเหรอรสชาติเหมือนกับมาม่าทั่วไปใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวสั่งก่อนแต่ช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มใช้เงินทำคลิปเยอะแล้วคลิปหนึ่งเนี่ย500 600 700 800 900 1,000ขนาดเป็ดจะไม่ขำคลิปที่ไม่ได้เงินกูยังใช้เงินเลยแม่ย้อยอ่ะเดี๋ยวขอตัวสั่งแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาม่าที่ผมสั่งเนี่ยก็มาถึงเรียบร้อยแล้วห่อใหญ่มากแล้วก็อันนี้เป็นมาม่าต้มยำนะครับที่ผมไปซื้อมาจากเซเว่นและสำคัญที่สุดนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเงินของกูเองคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับไอแม่ย้อยเนี่ยมาม่าโซโล6 บาทมาม่าต้มยำน้ำข้นนะครับอันนี้ทุกคนก็คงเคยเห็นแล้วใช่ไหมหลายๆคนน่าจะเคยกินครับซึ่งผมก็เป็นขาประจำครับที่กินอันนี้เพราะว่ากูไม่มีเงินอันนี้ก็ข้ามมันไปเดี๋ยวค่อยทำทีเดียวหลายๆคนคงรู้แล้วสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยคงเป็นไอ้มาม่า800 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างใช่ไหมโอเคที่ผมเห็นอย่างแรกครับทุกคนนี่จะมีเส้นมาม่าครับ2ถุงให้มาเผื่อใครสนใจอยากซื้ออันนี้บอกก่อนนะครับร้านที่ผมสั่งเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับชื่อมาม่าโอ้โหไปลอง search ดูใน LINE MAN เขาไม่ได้จ้างกูแต่ถ้าใครมีเงินอยากลองสั่งอยากลองกินเนี่ยก็ลองดูนี่มีเส้นมาม่ามาให้นะครับ2ถุงมาม่าที่ให้มาเยอะนะน่าจะประมาณ2ห่อ2ถุงก็ได้ประมาณ4ห่ออันนี้คร่าวๆนะจากที่ผมดูมีมาม่านะครับแล้วก็มีน้ำต้มยำครับให้มา2ถุงน้ำเยอะมากดูดิจากเท่าที่ผมสังเกตคร่าวๆนะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมอ่ะค่อนข้างข้นนะครับต้มยำมีไข่ในนี้ครับแล้วก็แบบมีเครื่องพวกแบบสมุนไพรเยอะมากแล้วก็ มีหมูกรอบให้ครับทุกคนมีทั้งหมดประมาณ 4-5 ชิ้น และนอกจากนี้ครับทุกคนก็มีอันนี้ครับทุกคนรู้แล้วทำไมแพงมีกล่องมาให้ครับเขียนว่าโอนไวกันเชียงปูอ๋อกูโอนไวเหรอในกล่องก็นะครับไอ้ก็กล่องก็เขียนอยู่กันเชียงปูในกล่องก็ต้องมีกันเชียงปูถูกไหมหน้ากล่องเขียนว่ากันเชียงแต่เปิดมาข้างในเป็นแบบไก่ทอดมันก็ไม่ใช่ไอ้แม่ย้อยประมาณนี้นะครับทุกคนจำนวนเดี๋ยวกูนับให้เลยว่ามีกี่ชิ้น มีกันเชียงทั้งหมด14ชิ้นคุ้มไหมคือผมก็ไม่รู้ไงว่ากันเชียงทั้งหมด14ชิ้นเนี่ยมันราคากี่บาทแต่ผมเดาๆนะแค่กันเชียงก็น่าประมาณสัก3-4-500แล้วป่ะแล้วเอ้ยเกือบลืมอย่างสุดท้ายนี่มีนี่ครับทุกคนมีผักชีมาให้ด้วยในนี้ก็มีมะนาวด้วยครับผักชีแล้วก็มะนาวอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวเอาเจ้ามาม่า800 บาทเนี่ยไปใส่หม้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปทำ มาม่าห่อละ6 บาทด้วยเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่ารสชาติเนี่ยมันจะต่างกันยังไงโอเคขอตัวทำแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาม่าทั้งสองราคาก็มาอยู่หน้าผมเรียบร้อยแล้วผมบอกเลยทุกคนว่าไอราคา800เนี่ยโคตรอลังการคือตอนแรกอะผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเว้ยแต่พอเอามาใส่จานเนี่ยเฮ้ยแม่งดูคุ้มว่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่าหน้าตาทั้งสองแบบเนี่ยเป็นยังไงโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันมาม่า6 บาทนะครับนี่ผมก็ใส่น้ำร้อนนะครับแล้วก็ใส่ผงอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวคนก่อนอันนี้อย่างที่ให้ดูนะรสที่ผมใช้เนี่ยเป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับแต่ถ้าทุกคนคิดว่านี่น้ำข้นแล้วมึงมาดูอันนี้เอฟเฟกต์มา ถือ ถือถือดื้อดื้อ ตือ ถือดื้อ ถือถือถือดื้อดื้อถือ โอ้ยอะคือผมไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรก่อนดีอ่ะคือแบบเส้นอยู่ไหนอ่ะคือแบบอันนี้มีเส้นนะใส่เส้นไปแล้วนะเส้นอยู่ข้างล่างนะคือไอ้เส้นเมื่อกี้ที่เยอะๆอ่ะโดนกบมิดหมดครับทุกคนคือแบบอลังการเว้ยแม่ย้อยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมก่อนคือแน่นอนอยู่แล้วครับว่าราคา800 บาทเนี่ยถามว่าสำหรับผมเนี่ยพวกส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันต้องเยอะกว่าราคา6 บาทอยู่แล้วถูกไหมพวกแบบปูอะไรเงี้ยมันโอเคอยู่แล้วครับแต่ว่าที่ผมใส่ใจที่สุดเนี่ยคือรสชาติเว้ยคือทุกคนเข้าใจป่ะว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบใส่ของแบบเนี้ยแต่รสชาติแบบเหมือนมาม่าทั่วไปอ่ะคือแบบใส่น้ำร้อนใส่ผงแล้วก็เอาเครื่องมาใส่อะไรเงี้ยมันก็ดูไม่มีอะไรใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันผมจะเริ่มจากราคา6 บาทนะจะชิมน้ำซุปนะครับ อย่างเข้มข้นเลย รสชาติที่คุณเคย โอ้ยโอ้ยยิ่งกินยิ่งคิดถึงไอ้เพื่อนยากเป็นไงวะไม่เจอกันนานกูคิดถึงมึงนะ เข้มข้นครับทุกคน6 บาทกูจะบอกไงดีอ่ะก็แบบก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่ะต่อไปผมจะมาลองชิมน้ำของมาม่า800นะครับเห็นสีป่ะสีคือแบบต่างกันมากอ่ะ อันนี้คือต้มยำบอกเลยว่าต่างกันมากต่างกันโดยแบบสิ้นเชิงคือผมจะพูดไงดีวะคือไอห่อ6 บาทอ่ะมันก็แบบมันก็ต้มยำน้ำข้นอยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือต้มยำเลยเว้ยคือต้มยำเลยคือต้มยำที่แบบเราไปกินตามร้านอาหารคือมันไม่ใช่แค่แบบต้มน้ำร้อนแล้วใส่ผงมาม่ามันไม่ใช่ครับในส่วนน้ำเนี่ยผมให้อันละ800นะคือมันต้มยำกุ้งน้ำข้นจริงๆอันนี้มันก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่ะแต่มันต้มยำแบบต้มยำเด็กป.2 อ่ะแต่อันเนี้ยสำหรับคนโตคือแบบไอ้เชี่ยต้มยำกุ้งน้ำข้นจริงว่ะกูจะเริ่มกินอย่างไรดีวะกูไม่กล้ากินนี่กันแล้วกันนะครับปู จุ่มน้ำครับทุกคนให้แบบมันมีความต้มยำกุ้งหน่อยวิ เนื้อเน้นๆคือแบบไอสัตว์ของจริงแล้วลืมบอกอย่างหนึ่งครับทุกคนคือในเนี้ยมันมีกุ้งแล้วก็พวกสมุนไพรด้วยครับพวกแบบขิงข่าตะไคร้มะละกอแตงโมชโยโหฮิวอ่ะพวกแบบสมุนไพรที่ไว้ใส่ในพวกต้มยำอ่ะมีด้วยนะครับแล้วก็มีหมูสับนี่อันนี้หมูสับชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับ กูแดกได้4 วันในแบบเนี้ยแล้วก็นี่ครับทุกคนไข่ ลองชิมเส้น เขาเส้นมาม่าไม่นี่มีอะไรมาเส้นมาม่าแต่ลองชิมแล้ว6 บาทนี่เดี๋ยวเขาน้อยใจเดี๋ยวเพื่อนกูน้อยใจ เส้นอันนี้นุ่มกว่าคือนุ่มมากน่าจะเอาเส้นไปลวกเลยอะนุ่มกว่าที่ผมทำเองอะคือที่ผมทำเองคือผมไม่ได้เอาเส้นไปลวกนะผมเอาเส้นใส่ชามแล้วก็ใส่น้ำร้อน ผมไม่ต้องเคี้ยวเลยดูนะคนตัดอันนี้ไม่ต้องตัดนะผมไม่ต้องเคี้ยวจริงๆทุกคนคือมันนุ่มจริงเอาลิ้นดุนปุ๊บขาดเลยดูนะ คือแม่งนุ่มสับแล้วก็มีนี่ครับทุกคนหมูกรอบ อาเบคมา ต้องกินนี่ด้วย ดีรสชาติดีเลยไม่ไก่กาละเล่ครับทุกคน ดูปูอีกรอบอีกคำ เนื้อแน่นสัตว์เนื้อเน้นๆบอกเลยมีใครรู้บ้างว่าไอ้ปูที่ผมให้ทุกคนดูมันราคาประมาณเท่าไหร่วะปูแค่ปูนะอยากรู้ราคาประมาณ 300-400 ไหมใครเป็นลูกทะเลบอกผมหน่อยนะผมโดนมากปูอะ โคตร perfect 800ใช่ไหมผมเดาๆนะผมว่ากินกันได้หลายคนต่ำสุดเนี่ยผมให้4 คนเลยแต่ถ้าแบบคนที่เป็นแบบผมนะผมว่าถ้ามีผมสัก8 คนน่าจะกินหมด8 คนนะคือแม่งเยอะจริงๆเว้ยไอสัตว์แล้วแบบกูไม่รู้จะเริ่มกินยังไงอ่ะอ๋ออีกคำ ได้กินให้น้องๆดูหน่อยก็ได้ตอนแรกพี่ว่าจะหยุดแล้วนะแต่แบบน้องๆขอให้พี่กินอีกคำนึงโอเคได้อะไรนะกินพร้อมปูได้จัดไปขอเยอะนะเราอ่ะแต่พี่ก็ให้ได้เพื่อนน้องๆอ่ะ ไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วกินมาม่าตอนกลางคืนไอสัตว์เพื่อนกูงอนแล้วมั้งเนี่ยมาม่า6 บาทพอกินอันนี้ปุ๊บผมไม่แตะนี่เลยโอเคครับผมทุกคนผลสรุปนะครับเท่าที่ผมลองกินนะความเห็นส่วนตัวนะครับมาม่า6 บาท vs มาม่า800 บาทช่วยอยู่แล้วครับทุกคนยังไง800มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วอ่ะผมพูดเลยนะครับชนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรสชาติพวกวัตถุดิบชนะหมดครับก็ถ้าใครอยากลองสั่งกินนะผมสั่งมาจากแอป LINE MAN นะครับชื่อว่ามาม่าโอ้โห ลองไปสั่งดูกินได้รู้สึกว่าจะเปิดหลัง5 โมงเย็นนะอันนี้ก็ไปหาข้อมูลดูแล้วกันเพราะเขาไม่ได้จ้างกูแต่ผมเดานะผมคิดว่าถ้าเกิดใครจะลองทำเองเนี่ยไม่น่ายากนะแค่แบบทำน้ำต้มยำให้แบบมันเหมือนเป็นต้มยำน้ำข้นอะแล้วก็อาจจะใส่ผงมาม่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปผมคิดว่าทำไม่ยากนะแล้วก็ถ้าเกิดทำเองเนี่ยราคาอาจจะถูกกว่า800 บาทถ้าเกิดเปลี่ยนจากปูเป็นพวกหมูเป็นกุ้งอะไรนี่นะก็ถ้าใครเบื่อมาม่าลองเอาไปทำได้ครับครับผมทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินมาม่าของผมกันถ้าเกิดน้องๆคนไหนดูตอนกลางคืนอยู่เนี่ยพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับคือพี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะกินยั่วอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นจะโกรธจะเกลียดพี่กันนะพี่รักทุกคนนะครับ ก่อนจากกันครับไม่ว่าม้าจะโดนสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย